ออกใหม่ได้แค่แคปยกสูงนะครับ แต่มาหาผมวันนี้ได้ตัวท็อป X Series สี่ ประตูไปขับครับผมนี่เลยนะ ออกใหม่ป้ายแดงราคาเกือบล้านครับสำหรับคันนี้นะ X Series สี่ ประตูครับ จัดไปพิเศษมาดูกันหน่อยครับ นี่ครับ X Series ดีไซน์เขาบอกว่าเป็นดีไซน์ที่แบบโฉบเฉี่ยวแน่นอนเนาะคันนี้รถปี สองพันยี่สิบสอง ครับสำหรับ X Series คันนี้นะ ดูนะครับกระจังหน้าเขานะเพียบๆเลยนะ มาพร้อมโลโก้แดงสไตล์ X Series อยู่แล้วครับ นี่เลย Isuzu D-Max ครับ X Series โลโก้แดงครับ โอ้โหนะครับกระจังหน้าเขี้ยว สวยจริงๆครับเป็นสีแดงแดงเลือดหมูแดงเข้มนะคันนี้ครับไฟหน้าดีไซน์เขาอยู่แล้วนะ Isuzu ครับไฟหน้ามาพร้อม แอล อี ดี โปรเจคเตอร์อยู่แล้วครับไฟตัดหมอกแต่งออปชั่นครบชุดเนาะ X Series เป็นดีไซน์ที่บอกว่าแต่งสเกิร์ตให้ด้วยนะด้านหน้าออปชั่นครับนี่เลย จากศูนย์โรงงานนะ ไม่ได้มาแต่งเองนะครับ นี่เลย X Series คันนี้นะครับ มาดูกันหน่อยอ่ะด้านซ้ายครับมาดูกันหน่อยครับ นี่เลยแม็กเขายางเขายางครับ เรียบร้อยนะแม็กดำนะแม็กดำโลโก้แดงนะ X Isuzu D-Max ครับอันนี้ โอ้โหอย่างสวยลูกค้ายาง Bridgestone ด้วยนะครับนี้นะครับยาง Bridgestone ด้วยนะครับ ซุ้มล้อแต่งให้เรียบร้อยนะคันนี้มีที่บังโคลนท้ายครับ ช่วงล่างนั้นแน่นเดิมนะเน้นเดิมเป็นหลักคันนี้ครับสีเดิมเป็นสีขาวมุกด้วยนะครับ ขึ้นมาด้านบนกันหน่อย ด้านบนครับมีโลโก้ X Series ให้ดูด้วยเห็นไหม X Series จริงต้องมีโลโก้ X ตัวนี้ครับผม อ่ะไฟเลี้ยวครับนี่เลยหูช้างมีไฟเลี้ยวมาด้วยนะที่ แอล อี ดี ครับผมนี่เลยครับบันไดล่างครับเพียบเลยมาพร้อมนะครับ ประตูข้างด้านซ้ายครับกุญแจเป็น keyless นะ นี่เลยเปิดเข้ามานะครับโอ้โหดูว่า X Series นะ ลักษณะ X Series คือจะเป็นเบาะหนังด้ายแดงนะครับ นี่เลยครับเบาะหนังด้ายแดงลูกค้า ด้ายแดงจากศูนย์โรงงานนะเบาะนั่งใหญ่สะดวกสบายแน่นอนเนาะคันนี้เนาะพิเศษแน่นอนครับตัวคานหน้าด้านล่างครับเห็นไหมครับน็อตเดิมนะสภาพเดิมครับนี่เลย น็อตเดิมสภาพเดิมครับให้ดูกันหน่อยนะโครงสร้างครับมาดูกันหน่อย โครงสร้างครับพี่เพียบลูกค้าชัดเจนแน่นอนนะเป็นอาร์ตเดิมครับให้ดูกันหน่อยครับช้าๆหน่อยครับนี่เลย อ่าความสบายใจที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นครับพี่นี่เลย นะครับ มาดูกันหน่อยนะเป็นอาร์ตเดิมนะนี่คือ X Series นะครับผม อ่ะเบาะนั่งสบาย ตัวสี่ประตูด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็ตัวนี้ก็ปิดได้ง่าย สะดวกสบายแน่นอนเนาะ นะครับอ่าด้านหลังกันหน่อย นี่เลยครับ ด้านหลังครับนี่เลยนะครับโอ้โหดูประตูครับ อ่าเบาะหนังด้ายแดงนะมีแอร์หลังให้ด้วยนะคันนี้ X Series ครับ แอร์หลังให้ด้วยนะครับ ที่นั่งหลังสะดวกสบายกว้างขวางแน่นอนเนาะ น็อตทุกจุดเม็ดอาร์ตเดิมนะดูกันหน่อยโครงสร้างครับ แกะให้ลูกค้าดูกันหน่อยนี่ครับ เม็ดอาร์ตเดิมนะ สภาพสีเดิมเม็ดอาร์ตเดิมครับ ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยเพิ่มเลยครับข้างหลังครับเป็นเครื่องดีเซลนะ เครื่องยนต์ดีเซลมี roll bar นะครับ roll bar นี้เป็น roll bar X Series นะครับแต่งมาเรียบร้อยจากศูนย์โรงงานหาซื้อที่ไหนไม่ได้นอกจากรุ่นมันเองนะรุ่น X Series เป็นสีขาวสี roll bar กับสีตัวละตัวสีเดียวกันด้วยนะทำมาดีไซน์เดียวกันนะช่วงล่างครับ ไม่เสริมแหนบมาเพิ่มเติมนะไม่มีคอกครับคันนี้แล้วก็ไม่มีเพลานะครับสภาพเดิมนะคันนี้ ยางนะครับยาง Bridgestone นะครับผมแม็กเดิมจากโรงงานนะซุ้มล้อกันล้อครบทั้งเอาชุดครับเรียบร้อยเลยคันนี้นะครับ มาด้านขึ้นมาข้างบนนะสเกิร์ตแต่งให้เรียบร้อยครับเห็นไหมสเกิร์ตหลังครับเก็บสีมาเรียบร้อยอย่างสวยงามนะครับสเกิร์ตหลังพร้อมโรงงาน อ่ากันชนท้ายครับ สีเดียวกันกับตัวเนื้อตัวรถนะเพราะเป็นตัว X Series อยู่แล้วครับ ตัวแต่งอยู่แล้วเนาะ หลังครับ X Series ตัวสีแดง Isuzu X Series ครับ นี่เลย ด้านท้ายครับมีกล้องมองหลังครับนี่เลย กล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยนะสติ๊กเกอร์ติดลายคาดครับเทาอย่างสวยนะครับ อ่ะด้านล่างครับ เห็นไหมครับกาบาไดเนอร์นะสภาพเดิมครับ ไม่มีเจาะคอกมาก่อนนะ ไม่ขนของหนักมาก่อน สภาพเดิมการันตีได้ครับคันนี้ นี่เลยครับผม ไฟท้ายหน้าขวาหลังครับ มาดูกันหน่อย นี่ครับไฟ แอล อี ดี นะ ไฟท้าย แอล อี ดี ครับอย่างสวยนะลูกค้า กิ๊บๆขนาดนี้ X Series นะครับ ด้านขวาท้ายครับดูกันหน่อยครับ นี่ roll bar นะ สีไม่ได้เก็บมานะเดิมๆครับ นี่เลย สีมุกด้วยนะครับผมมุกเพียบด้วย ท้ายก็เป็นตัวสเกิร์ตครับ แต่งให้เรียบร้อยนะครับผม สเกิร์ตให้เรียบร้อยนะ ซุ้มล้อท้ายหลังครับ มาดูกันหน่อย อ่า เชิงน็อตไม่มีนะ ไม่เคยขันน็อตซุ้มล้อเดิมนะครับ แล้วก็โครงสร้างเดิมนะช่วงล่างนะครับ นี่เลย ให้ลูกค้าได้เห็นว่าชัดเจนแค่ไหนสวยขนาดไหนครับ นี่ไง X Series นะแม็กครับ ยาง Bridgestone นะ นี่ไง X Series ครับ อย่างสวยนะ แม็กดำเงาด้วย มาด้านหลังกันหน่อยครับ อ่า ด้านหลังครับ คนขับครับ นี่เลย ห้องโดยสารกว้างมากครับ โอ้โห นั่งได้สะดวกสบายนะนั่งได้ห้าคนเลยนะ มีแอร์หลังนะ ไม่ต้องกลัวร้อนแน่นอนนะสภาพคันนี้ นี่ครับ ประตูยังเป็นหนังด้ายแดงนะ อ่า ประตูหนังด้ายแดงครับ มาดูกันหน่อย โอ้โหดูสภาพดูครับ เป็นอาร์ตเดิมนะ โอ้โหเป็นอาร์ตเดิมครับ คลิปเลย คนขับครับวันนี้เป็นกุญแจกุญแจเป็น keyless นะครับ เปิดได้นะครับ เปิดปุ๊บเรียบร้อยครับ นี่คนขับครับคันนี้นะ ออปชั่นครบชุดจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะ นี่ครับ ประตูนะครับ จะมีเป็นไฟฟ้าพับกระจกไฟฟ้าได้นะครับ แล้วก็มีหมวดนะครับ ปรับ button lock ได้ปกติเนาะพวงมาลัยดูกันหน่อยครับ ชัดเจนเลยนะ ตัวท็อปคันนี้เป็นแอร์แบ็กคู่ครับ โลโก้แดงนะครับ ด้านซ้ายเป็นเพิ่มเสียงหมวดหมู่ของวิทยุนะครับ เครื่องใช้เครื่องเสียงมีกล้องมองหลังด้วย แล้วก็มีนะครับ Apple CarPlay เชื่อมต่อได้นะครับ ด้านขวาพวงมาลัยจะเป็นตัว Full Control สามารถควบคุมหน้าจอได้นะครับ เกียร์เป็นทั้งหมด เจ็ด เกียร์ครับ เกียร์ R ก็คือเกียร์ J ที่ เจ็ด เป็นเกียร์ถอยหลังนะครับ โอ้โห สวยมากคอนช่างชุดนะ คันนี้ไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นโลครับลูกค้า ปี ยี่สิบสอง นะ ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ไมล์ห้าหมื่นโล ค่าตัวเขาคันนี้บอกว่าราคาเท่าแคปนะครับ เข้าแคปเลย อ่ะ ไปดูนะครับ เบาะนะ เบาะไม่มีโทรมครับ สภาพเดิมนะครับ อ่า เบาะไม่มีโทรมสภาพเดิมด้ายแดงด้วย นี่ครับน็อตน็อตด้านข้างครับ ดูหน่อย สี่จุดครับ หนึ่งจุดนะ สองจุดครับ สามจุดครับ สี่จุดครับ น็อตเดิมนะ สภาพเดิมเลยไม่เคยขันน็อตมาก่อนนะ คอนโซลคนขับให้ดูกันหน่อย เป็นอาร์ตครับ นี่เลย โอ้โห เพียบนะลูกค้า ความสวยที่หนึ่งเลยคันนี้ สวยจริงอะไรจริงครับ เม็ดอาร์ตเดิมอะไรเดิมทุกอย่างครับ นี่ครับ อย่างสวยขนาดนี้นะ โอ้โห ลูกค้าต้องมาดูกันหน่อยเนาะ อ่ะ มาดูกันหน่อยอย่างสวยขนาดนี้ครับ Isuzu X Series นะครับ มามาดูห้องเครื่องหน่อย คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับผม อ่า หนึ่งจุดเก้า นะ โอ้โห ดูฝากระโปรงด้านขวาเลยครับลำแรกเลยนะ ฝากระโปรงด้านขวาครับ น็อตไม่มีขยับเลย น็อตเดิมครับ สภาพเดิมขึ้นมาไล่มาดูกันหน่อยเม็ดอาร์ตนะ อ่า อาร์ตเดิมครับ นิ่มๆเลยนะ ไม่แข็งครับ นี่เพียบๆเลย ฝากระโปรงนะครับ ไม่ชนมาเลยนะครับ นิ่มๆเลยลูกค้า เห็นชัดเจนครับ นิ่มๆเลย อ่า นี่ครับ ฝากระโปรงไล่ดูหน่อยครับ เห็นไหมน็อตไม่มีแต้มสีเลย น็อตสีเดิมตลอด ไม่ขันนะ ด้านซ้ายครับดูหน่อยครับ ไม่มีนะทำสีครับคานหน้าเดิมนะ แผ่นบริษัทอีซูมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดครับอีซูเรียบร้อยครับ ออปชั่นครบชุดนะ แผ่นเพจนะครับ คานหน้า คานหน้าครบทุกอย่างครับ สมบูรณ์แบบเนาะ นะครับ หม้อน้ำเดิมนะครับ เครื่องยนต์เดิมนะคันนี้ หนึ่งจุดเก้า นะคันนี้ครับ X Series อย่างสวยลูกค้า ด้านขวาครับ ดูหน่อยน็อตครับทุกจุดนะ นี่ครับ เมนอาร์ตเดิม น็อตเดิม ไฟครับไฟ เนี่ยไฟไม่เคยถอดมาก่อนนะ ไฟเดิม ไฟหน้าเดิมนะไม่ถอดมาก่อนนะ นะครับ อีกตัวหนึ่งครับนี่เลย ตาไฟนะ ไฟหน้าเดิม นี่เดิมครับ นี่นะครับ สภาพห้องเครื่องเรียบร้อยนะสำหรับคันนี้ X Series นะครับ ติดได้เลยนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า คันนี้นะ ออกป้ายแดงราคาเป็นล้านเกือบล้านลูกค้า วันนี้พิเศษครับสำหรับ X Series คันนี้นะ อ่า ผมขายให้ราคาพิเศษเดี๋ยวเป็นแค่ เจ็ดแสนกว่าบาทลูกค้าครับ ย้ำนะ เจ็ดแสนกว่าบาทครับ ป้ายแดงแค่แคปธรรมดา แต่มาหาผมได้ สี่ประตู X Series ตัวท็อป สนใจคันนี้นะพี่ทักมาเลยครับ บ้านเขียว at สี่ ซี ซี เอ หรือโทรผมได้เลย ศูนย์เก้าสี่ ครับ ห้าสองสามสี่ X Series ราคาเท่าแคป แต่มาหาผมได้ตัวท็อป สี่ประตูไปครับ จัดไปเลยครับผม X Series